พ่อบาทนี้
โอ้ยมาเจอโดยบังเอิญ
เอ้ยแม่นอีหลีแล้วเนาะมาหันเนาะคักคักคัก
แม่นแม่นแม่นอยู่แม่นอยู่
ไหนตัว
การค
ไหนโชว์หน่อยพ่อตัวไหนครับผม
งวดที่แล้ว
นี่ไงเนี่ยไอ้168นี่ไง
ตัดเล่นเนาะพ่อเนาะ
ให้กลับเล่นหกหางแค่นั้นแหละ
ตัดเลน เลขพ่อต้องตัด
พ่อให้มาคือ168กับ95
ใช่
นี่นะครับผมพ่อสวัสดนะครับวันนี้มาขายอะไรครับพ่อ
ขายขนม
มาขายหลายอย่างอยู่ครับวันนี้ขายหลายอย่างเนาะมะขามหวานแล้วก็
เอามา พ่อ
กับข้าว
เอา
ถือก่อน
มีเยอะ
พ่อเด้อมื้อนี้พี่น้อง
พ่อให้มาแค่หางเดียวเองนะพ่อเนาะ
พ่ออยู่ไสก็ซื้อซอยเพิ่นแหน่
ครับ
บนสามบนหางหนึ่งล่างหางหนึ่งนะพ่อเนาะแต่ว่าต้องตัดเล่นเอานะครับ
ใช่ เราต้องตัดเด่น
แนวทางของพ่อสวัสด ตายแล้วฟื้น
ใช่ ได้
อดีตที่ผ่านมานะพ่อ
ใช่ใช่ถูกต้อง
<laughs> โอ้วันนี้จะอุดหนุนอะไรดิพ่อดีเนาะ หิวข้าวแล้ว
เอากับข้าวมีเยอะ
เจ้าสัมภาษณ์โลดเบิกทรัพย์สิเหมาเอง
กับข้าวมีขนม
ครับวันนี้
ฝันแล้วบ่พ่อ
ฝันเหรอครับ
ฝันยังไงพ่อ
นั่น
ฝันอะไรมากเลยคือเก่าละอะไรแบบเก่า แล้วก็ผู้เก่ามาบอกคือเก่าแต่ว่าเป็นตัวใหม่ มันบ่แม่น168ได้บาดเป็นตัวใหม่แล้วมันนี่
เออ
อืม
ครับเพิ่นมาบอกเนี่ยเพิ่นดึงออกมาคือกระดานนี่นะมันจะเป็นคือกระดานเป็นซองคือกระดานไว้
ครับ
มันก็เขียนว่าจังซั่นจังซั่นมันก็ขีด ก็มาลงอีกตัวหนึงสิ
อืม
ครับมันอยากให้ FC ทุกคนบอกแล้วก็พวกแอดมินก็ให้ถือนำกัน
โอ้อยากถือเลยพ่อ
ได้ยินว่าได้ยินข่าวกันว่าได้อยู่แม่นบ่
อยากได้สัก 3ตัวนะพ่อเนาะ <laughs>
เบิ่งอยู่ตามอยู่
ครับขอบคุณครับพ่อครับ
ตามอยู่ ตาม มันเอาบ่ตาม
เป็นใครมาบอกครับพ่อครับ
ปู่8ศอก
ปู่แปดศอกมาบอก
แม่น เพิ่นให้เพิ่นก็ไอ้ก่อนออกพรรษามาก็อาจจะให้เข้าเพิ่นก็เข้ามาเรียงกันน่ะเด้
กี่งวดแล้วพ่อนี่
เอามันงวด1หรืองวด2หั่นเด้
โอ้อันนี้คืองวดที่3ที่ถึงนี่
ที่จะ3นี่แหละงวดที่เข้าเนี่ย้
โอ ปู่แปดศอกนะครับ FC ครับ
แม่น ก็ยังว่าบ่ได้ค่อยพ้อกัน
ปู่แปดศอก
ครับ
พ่อสิเห็นเพิ่นเลยบอกค่ะ
เพิ่นมาบอกในนิมิต
ในฝันหรือว่า
แม่นในนิมิตฝัน แต่ว่าตอนนี้เพิ่นก็ติดธุระเพิ่นคือกัน
ฮะ
เพิ่นติดธุระพร้อม
เพิ่นติดธุระเพิ่นด้วยกันแต่ว่าเพิ่นว่าเข้าฝันนี่เพิ่นมาแวบมาถึงอยู่บ่ถึงเพิ่นก็ออก จังซี่นะ
โอ้เขา
บ่ได้พ้อตัวเราเด้ตอนนี้
คือ เขาก็ติดธุระเหมือนกัน
แม่นติด
โอ
เขาก็ทำงานแบบเราอย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ธุระเหมือน้กัน แม่นครับแม่นก็ทำงานแบบเดียวกัน
เพิ่นอยู่เมืองลับแลบ่พ่อ
เพิ่นจักเพิ่นอยู่ไสแล้ว
<laughs>
เพิ่นว่าให้เขาอันนี้ให้เห็นจักลำแลบ่ลำแลบ่ฮู้คือกัน
โอ
อืม
แต่เพิ่น้บ่บอกว่าเพิ่นอยู่ไส
แต่ว่าเพิ่นติดตามพ่อ
ครับ
เพิ่นติดตามตลอด
ซอยเหลือ
แม่น
ตั้งแต่พ่อตายแล้วฟื้นพุ่นน่ะ
แม่นเห็นบอกมันมาหลุดช่วงเข้าพรรษานั่นเด้ช่วงเข้าพรรษาก็
ครับ
อืม
หลุดมาหลุดแล้วก็บัดนี้มาเข้า
จ้ะ ก็มีเขามีหลุด
พรรษาออกพรรษาก็แม่นไม่มีเข้ามีหลุดคือว่าล่ะ มาเข้าแล้ว มาบอกไอ้1ไอ้หยังตอนนั้นก็มันออกหยัง8หยังเกาะ
98
98 98ก็เข้า มาเข้า61
ครับอืม
วันนี้งวดนี้งวดที่3เพิ่นว่าเพิ่นให้แล้วเพิ่นสิให้เลี้ยง
ครับ
เพิ่นสิให้ต่อๆไปก็มีเขาก็แบบว่าเขาก็ฟังว่ามันของบ่มีหากมันก็มีเขามีหลุดแม่นบ่ล่ะ
กี่งวด ครับผม
เขาต้องใส่วิจารณญาณเบิ่งว่ามันสิเป็นจังไดเบิ่งในหัน
แบบตามลัทธิพ่อที่เคยถูกเรียงๆเนี่ยเรียงกี่งวดครับพ่อ
นี่งวด2ผ่านมาแล้วนี่
ครับไม่ไม่สถิติเก่าสถิติเก่าครับผม
แต่กี้มันเข้าเรื่อยๆ แต่ที่เก่าแต่กี้มันผ่านมามันบ่เข้าแต่เข้าพรรษาเข้าพรรษาบ่เข้า
โอ้ส่วนมากจะไม่เข้าเฉพาะเข้าพรรษาถ้าออกพรรษานี่คือเป๊ะๆเลย
แม่นแม่น ออกพรรษาเพิ่นว่า แม่นครับมันก็สิมาให้เขา คันว่าเขาคือเขา
เพิ่นไปจำศีลบ่พ่อมันคือบ่
ว้า
แม่นเพิ่นเขาจำศีลบ่หั่นเขาพรรษาเขาจำศีลเพิ่นบ่อยากให้
เข้า
แบบว่ามันสิบ่ตรงแต่กี้เพิ่นให้เป็นปริศนาแต่ตอนนี้บ่ให้เป็นปริศนาแล้วตอนนี้
ครับ ครับ อืม
มาให้เป็นตัวเลข ตอนนั้นบ่เป็นพายเป็นปริศนาแต่กี้ก็ยังเว้าอยู่
เป็นตัวเลขเขียนใส่กระดาน
เขียนให้เลยเป็นกระดาน
ยกโชว์เลยเหรอครับพ่อ
เพิ่นสิเขียนเป็นกระดานของเพิ่นมันสิตั้งคือมันสิอยู่คือติดหยังไว้นี่นะ
ครับ
เป็นกระดานสีขาวแล้วมันก็เอาปากกาแดงมาเขียน
โอ้
เขียนแล้วมันก็ขีดแล้วมันก็เขียนอีกตัวหนึ่ง
วงกลมด้วยไหมครับ
มันก็ร่วมกันเลย
โอ
ก็เรียกแค่ว่า
้
เลข3ตัวน่ะ หางหนึ่งมาเลข2ตัวน่ะหางหนึ่งแค่นั้นเอง
ครับ
<laughs> ตัวเลขเขาก็มาคักอยู่เลยเนาะ
อืม ครับมาคักอยู่แต่ว่าต้องตัดด้วยนะพ่อเนาะ
แม่นมาคักอยู่ แม่น
ถ้ามาสามตัวนี่โอ้โหแบบ
อันเพิ่นเขียนไว้นะว่า540
งวดไหนพ่อ
งวดนี้แหละ
ตัวไหนนะฮะ
540 540ที่เขียนไว้มันก็สิมาเขียนขีดเพิ่นก็สิเขียน540นี่ขีดเพิ่นสิมาเขียน14
540 อืม
เพิ่นสิวงกลมไว้เลยบัดนี้ เพิ่นสิวงกลมไว้
540กับ14
แม่นให้ไปตัดเอาบัดนี้ มันอยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่า งวดมาหันให้กันมันก็อยู่ในหันนี่ดี
ครับ
ตัดออกน้ำแน่หางเดียวนี่บ่
พี่เนี่ย
ขยายด้วยขยายด้วยนะพ่อเนาะ
ไปขยายเอง บ่เอาบ่ให้เพิ่นเขียนแต่14นั่นก็ให้เพิ่นไปขยายเองโลด
โอ้
ให้มีหุ่นเอามันสิคัน5 540มันสิเป็นเลขคันเฮาตัดแล้วมันสิเป็น
มันจะหลายตัวมันจะหลายตัว
เลข6 หาง 6หาง
ครับผม
6หางนี่
ให้เขาตัดเอา
แม่น
เราตัดให้อยู่
อืม
เจ๊น้องตัดแล้ว
โอ้ตัดให้อยู่พ่อตัดให้อยู่ละเอียดไปเลยนะฮะ
<coughs> อ๋อ
บางคนเพิ่นก็บ่ตัด
รายละเอียดไปเลยบ่
ครับผม
บ่เป็นซั่นเด้
อืม
มาจังไดซื้อจังซั่น
ผู้ลางคนตัดบ่เป็นก็งงคือว่าล่ะ
เออ
540
ตัดให้พร้อมเลย
โอ้ย50นี่มักอยู่พ่อ <laughs> มัก
มักบ่ มักบ่ <laughs> เอ้า
<laughs>
คันมันเข้าอีกงวดนี้มันงวดที่
งามอยู่
อืม
3งวดที่3ต่อไปมันก็สิ เรียงไปเรื่อย
ครับ
ๆนั่นน่ะมันสิเขียนนั่นมันสิเขียน540มันสิ540มันสิขีด
ยกป้ายเลยเหรอพ่อ
เพิ่นสิเป็นกระดาน
อา
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันสี่เหลี่ยมมันทนเด้
ครับ
สีมันสิยาวแล้วมันสิมันจอกๆจังซี่นะมันจ่อๆมันก็สิช่วงว่ามันสิเป็น
อา ครับ
ประมาณกระดานใหญ่กว่านี้ประมาณนี้ล่ะ กระดาน
อืม
เพิ่นเฮ็ดให้เบิ่ง
เฮ้ยขนลุกเลยพ่อ
เอาอีหลี
เออครับผมนี่ขนลุกเลยขนลุกเลย
เอาเรื่องจริงเนี่ยเพิ่น
โอ
พอยกให้
จะให้
้
เบิ่งในบาทนี่
เอาพ่อยกให้
เพิ่นก็จะให้เข้า
ชัดๆเลยบาทนี่
ดูหน่อยครับพ่อ
นี่เด้อนี่นะครับ นี่เพิ่นสิเขียน540น่ะเพิ่นสิขีดเส้นใต้นี่
อ
ขีดเส้นใต้แล้วเพิ่นืสิเขียน14เพิ่นสิวงกลมเลยบัดนี้
ม โอ้
แต่ว่าให้ FC ทุกคนไปตัดเอา ไปหมุนหา อยู่ในนี่ล่ะเพิ่นว่า
อันนี้ ตัดให้เรียบร้อยเลยพ่อทีนี้แค่กลับแค่นั้นเองนะพ่อเนาะ
แม่นบ่ นี่14นี่บ่ได้กลับ41พร้อมนี่เห็นบ่ มัน
ให้เพิ่นกลับเอา
เอาไปกลับเอาเองเด้อ
อืม
ครับแยกล่างแยกบน
นี่ แม่น มันเข้า
14นี่คือล่างเหรอครับพ่อ
เพิ่นเขียนมามันหั่นไอ้
ครับ
168เพิ่นมาเขียนอีหยังไอ้
95
95มันน่ะเขียนแบบเดียวกับตัวนี้น่ะ
ครับ
แต่ว่าสิเขียนนี่คือเพิ่นมาเขียนให้คือ540มันก็ขีดเอาปากกาขีดปากกาแดงขีดมันก็สิเขียน14อยู่นี่เพิ่นก็วงกลมไปเลยบัดนี้
โอ้ รอบก่อนก็168เนาะ
แม่น
ครับ168
เมื่อเขา61
ครับก็คือ ตัดเอา
ตัดเอาหมุนเอา
ครับ
เพราะว่า ช่วงนี้เราไปเขากรรมของเราอยู่
อืม
เราสิให้เต็มๆก็ เราอย่ามันให้ทั้งนี้อย่ามันพีทั้งนั้น
ครับ
เพิ่นเขาก็ห้ามเขาเราคือกัน เพิ่นว่าจังซั่น
อืม
อืม
เพิ่นก็ห้ามเขาห้ามเราแบบว่าถ้าไปห้ามเขาบ่ให้เท่านี้เขาบ่ให้ซะเลยก็ เป็นมนุษย์ก็สิกินหยังล่ะเพิ่นว่าจังซี่นะ
ใช่อยู่ครับพ่อ
แม่น
อืม
เออค่ะ
ว่าเป็นมนุษย์สิกินหยังก็เลยมาให้คันสิบ่ให้คันสิให้เต็มๆนี่ก็ย้านผิดศีลทั้งนั้นด้วยกัน
อื
โอ
ม้
นี่ล่ะเพิ่นว่ามันออกพรรษานี่
ขอให้ก็
มันต้องช่วงกลางเลยออกพรรษาไปประมาณ
โชคนำเพิ่นแล้วเนาะ
อย่างน้อยก็ครึ่งเดือนโอ้ยครึ่งปีซะไป
ครับ ครับ
6เดือนซะ6เดือน ปีนึง 12เดือนแม่นบ่ล่ะ
ก็ สรุปว่าจากนี้ไปก็คือแม่นเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นว่ามันแม่นเพิ่นว่าจังซั่น
อื ม
เพิ่นว่าจังซั่น
อ้าวมาเจอเซียนแล้วครับผม
<laughs> จะเชื่อ
ใช้วิจารณญาณ
ให้ใช้วิจารณญาณเบิ่ง
ครับผมเป็นแนวทางนะพ่อเนาะเป็นแนวทาง
แม่นเป็นพอเป็นแนวทางให้
ชอบจังตามเนาะค่ะเพราะว่า
ครับผม เราก็เป็นแนวทาง
แม่น
ก็
นะครับพ่อสวัสดนะครับผม
งวดที่แล้วก็เข้านะคะ6
เอายังไงก็แคปหน้าจอไว้นะครับผม
<laughs>
เลขแนวทางพ่อก็ไม่เยอะนะครับ
ครับครับให้แคปหน้าจอไว้
540กับ14แค่นั้นนะพ่อเนาะ
แม่น แม่น
ครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณพ่อสวัสดนะครับผมสำหรับแนวทางนะครับผม
ครับ ครับ ครับผม
ครับขอบคุณคร
สวัสดีครับสวัสัดีครับสวัสดีครับ
บ